คำชี้แจงก่อนดู คลิปนี้เป็นหนึ่งในผลงานที่ได้ตัดต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆเอาไว้ และนำกลับมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วได้มีการขออนุญาตไว้แล้วเรียบร้อย เมื่อผมแกล้งโรลเพลย์เป็นลูกค้าซื้อข้าวไม่จ่ายเงิน ร้านน้าบาส แต่กลับไหลตามน้ำสงั้น จะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมได้เลย
ผม เดี๋ยวให้น้อง MK ไปทำงานที่ร้าน MK เลยเฮ้ย มันจะไม่ได้ทำงานเสียนั้น จะโดนทำอย่างอื่น ถ้าทำงานเสร็จทันก่อนเล่นเกมจะดีใจมากวันนี้เล่นกี่โมงฮะเนี่ยบอกไปแล้วครับเมื่อกี้นี้ครับ thank you นะฮะ นะกาฟิลพาลูกไปนอนแล้วแต่ฝากความคิดถึงมาให้นานะเอ้าเอาเหรออพุทธปิษ เป็นไงบ้างหลานเป็นไงบ้าง ดีเนาะ สนไหมนี่ สนถ้าสนแล้วตบแม่มัน ตบรางวัลตบรางวัล ตบรางวัลแม่มันวะ นะครับผมนะครับเดี๋ยวมอนตื่น เดี๋ยวมอนอะไรนะระวังดังนะเดี๋ยวมอนตื่นอยู่นะ
น้าใช่คนที่ขายข้าวขาหมูใช่ไหม พอดีหนูเป็นลูกค้าที่ซื้อกลับบ้าน แต่หนูลืมจ่ายเงินให้
อ้าว ไอเรานี่เอง มึงอะไรอ่ะ กูรับไม่ทันกูงงไอ้สัตว์ มามุกอะไรเนี่ยอ๋อขอบคุณมากสำหรับ10 บาทเมื่อกี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนละคนกันน่าจะผิดคน มีนะแล้วอุ่นใจเปิดเสียงนะแข่งกับหมอลำข้างบ้าน ดีเหมือนกันนะครับคิดทุกวันไม่เจ็บคอบ้างเหรอครับเจ็บคอครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวสิ้นเดือนกลับมาต่อซับให้นานะไม่มีปัญหาวนิดาขอบคุณมากครับน้อง thank you นะครับสู้รบกับเด็กก่อนที่